เสียงดังว่าทุกคนไม่ได้ยินเสียงเรานะคะ
อีกหนึ่งอุปกรณ์นะคะที่มีความสำคัญมากๆสำหรับชีวิตครีเอเตอร์นะคะเรียกว่าขาดไม่ได้เลยก็คือไมโครโฟนค่ะจะดูคลิปให้ smooth เสียงสำคัญมากๆต้องดีฟังชัดไม่งั้นนะคะขัดใจคนฟังสุดๆแต่เราก็คงไม่อยากแบกไมค์ใหญ่ๆไปไหนมาไหนใช่ไหมคะอยากได้อะไรที่เล็กกระทัดรัดเบาและพกพาง่ายนี่คือ DJI Mic Mini ค่ะมินิสมชื่อค่ะทั้งขนาดราคาแต่คุณภาพเนี่ยไม่มินิเลยนะคะ เมื่อต้นปีนะคะใครได้ดูคลิปแจนนะแจนได้เอา DJI Mic 2เนี่ยไปรีวิวที่สวนอุทยาน100 ปีจุฬามาแล้วส่วนตัวจะบอกว่าประทับใจมากๆเพราะว่าคุณภาพเขาเนี่ยพัฒนาขึ้นมากๆกว่า DJI Mic 1 สุดๆเลยนะคะพอรู้ว่าเขาจะออกตัวใหม่แล้วยิ่งขนาดเล็กลงด้วยนะก็แบบรีบเอามาทดลองเลยค่ะลองใช้ราคาก็โอเคด้วยเดี๋ยวเรามาเริ่ม unbox กันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรบ้างค่ะกล่องที่ได้มาหน้าตาจะประมาณนี้นะคะส่วนกระเป๋าที่ได้มารอบนี้นี่แจนแอบแกะออกมาแล้วค่ะคือหน้าตามันจะไม่เหมือนกับรุ่นไมค์2แล้วไมค์2ก็จะเป็นกระเป๋าเหมือนตัว DJI Osmo Pocket เนาะจะเป็นแบบเหลี่ยมๆนิดนึงนะคะซึ่งกระเป๋าเนี่ยเขาบอกว่าสามารถกันน้ำได้ด้วยในระดับหนึ่งเลยค่ะแล้วข้างในนี่จะเป็นแบบนี้ค่ะมีที่กันลมทั้งหมด4อันแบ่งออกมาเป็น2สีด้วยกันนะคะก็คือสีดำนะคะกับสีแบบเทาๆว่าเรียกว่าสีเทาๆแล้วก็นี่ตัวกล่องนะคะหน้าตากระทัดรัดมากๆเลยเห็นได้เลยว่าความสูงเนี่ยอาจจะใกล้เคียงกับตัว DJI Mic 2 แต่ว่าความที่มันสั้นลงเนี่ยสั้นลงมากๆก็ทำให้มันเล็กลงนะคะตัวกล่องค่ะเป็นผิวด้านๆนะคะแล้วก็จะมีโลโก้ DJI ใหญ่ๆข้างบนตรงนี้เลยค่ะข้างหน้านะคะตรงนี้ก็ยังจะมีไฟบอกสถานะของแบตเตอรี่อยู่เหมือนเดิมค่ะข้างหลังเป็นพอร์ตชาร์จ USB Type C ให้คุณชาร์จตัวเคสได้ด้วยค่ะเปิดออกมาปุ๊บข้างในจะเจออะไรบ้างหน้าตาก็คล้ายเดิมเลยค่ะข้างในจะมีไมโครโฟนอยู่2อันหน้าตาไมค์เปลี่ยนไปเลยไมค์เล็กๆนะคะทรงลูกบาศก์นะคะก็ว่าง่ายๆคือมันทรงสี่เหลี่ยมๆเนี่ยแหละค่ะแบบนี้2อันดีไซน์จันชอบนะเผลอๆดูไปเหมือนแบบเหมือนใส่ต่างหูเลยค่ะแล้วก็สีจะเป็นสีทึบค่ะทั้งหมดเลยส่วนขนาดของมันนะคะที่เจนบอกว่ามันเล็กเหมือนต่างหูเนี่ยเจนว่ามันแบบถ้าวางเงี้ยน่าจะประมาณสักเหรียญ10เหรียญ5ได้อยู่ข้างหลังทุกคนตรงนี้แม่เหล็กติดเสื้อเล็กมากนี่ถ้าเทียบกับที่แจนติดอยู่เนี่ย เห็นปะเล็กลงครึ่งนึงเลย มีความแบบกระทัดรัดมากจริงๆก็ตอนนี้ก็จะสามารถหนีบเสื้อได้นะคะเหมือนเดิมตัวข้างหลังเป็นที่หนีบอย่างนี้นะคะ ตัวรับส่งสัญญาณนะคะก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะขนาดเล็กลงแล้วก็เบามากๆด้วยนะคะลองดูถ้าสมมติอันเนี้ยเป็นไมค์ก็ เล็กมากส่วนเรื่องหัวการเชื่อมต่อนะคะรอบนี้เขาให้มาแบบเดียวก็คือตัว USB-C เท่านั้นนะคะก็เนื่องจากตอนนี้ทุกๆอย่างก็เปลี่ยนเป็น Type C เกือบหมดแล้วก็จะเป็นตัวนี้ตัวเดียวส่วนการเสียบเข้ากล้องนะคะเขาก็ให้สาย 3.5 มม มานะคะเพื่อเสียบกับตัวรับแล้วก็เสียบกับกล้องนะคะอันนี้ก็จะเป็นสายชาร์จที่เขาให้มาในกล่องด้วยเหมือนกันนะคะข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะคือตัวกล่อง DJI Mic Mini เนี่ยสามารถพกทุกอย่างได้อยู่ในกล่องเดียวเลยค่ะ เอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวแจนจะลองเอาไมค์เนี้ยมาใช้งานจริงดูแล้วเสียงที่คุณจะได้ยินต่อจากนี้ไปก็จะเป็นเสียงที่ได้จากไมค์ DJI Mic Mini เลยค่ะ ตอนนี้นะคะแจนได้เอา DJI Mic Mini นะคะติดที่เสื้อของแจนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยากจะบอกว่าอย่างแรกที่สังเกตได้เลยคือไซส์ของมันเนี่ยเล็กจริงๆนะเล็กกว่า DJI Mic 2 มากๆ นี่เห็นไหมทุกคน คือบางทีเราใส่เสื้อผ้าเรามีหลายแบบมากๆใช่ป่ะถ้าเป็นเสื้อผ้าที่บาง แล้วไมค์เนี่ยมันใหญ่แล้วมันหนาแล้วหนักขนาดนี้มันจะทำเสื้อให้เราแบบถ่วงลงมาค่ะ แต่พอไมค์ตัวนี้นะคะมีขนาดที่เล็กลงแล้วก็เบาลงเนี่ยทำให้เสื้อของเราเนี่ยมันไม่ถ่วงลงมาข้างล่างค่ะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีนะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่เสื้อผ้าที่บางหรือเสื้อยืดเนี่ยมันก็จะไม่ห้อยลงมาทำให้เสื้อเสียทรงค่ะ มาพูดถึงการใช้งานกันบ้างดีกว่าค่ะ เรื่องของการตัดเสียงรบกวนค่ะ เราสามารถตั้งค่า Active Noise Cancelling ได้ทั้งหมด 2 ระดับด้วยกันนะคะ ระดับแรกนะคะ เรียกว่าพื้นฐาน ระดับที่ 2 เรียกว่าปลอดภัยค่ะ แบบแรกนะคะ พื้นฐานเนี่ยเหมาะสำหรับการอัดเสียงถ่ายในสตูหรือถ่ายในอาคารที่ไม่ได้มีเสียงรบกวนเยอะค่ะ โดยมันจะตัดเสียงพัดลม เสียงแอร์ต่างๆนะคะ ให้เสียงเนี่ยค่อนข้างเคลียร์มากขึ้นค่ะ เสียงที่ได้นะคะ ก็จะเป็นแบบที่ทุกคนกำลังได้ยินตอนนี้เลยค่ะ ซึ่งแจนกำลังเปิดโหมดพื้นฐานอยู่นะ แต่ละโหมดสามารถเปิดและปิดได้ด้วยเหมือนกันตอนนี้นะคะแจนใช้อยู่ในระดับพื้นฐานนะคะ ซึ่งเปิด noise cancelling เอาไว้เหมือนกันนะคะ ซึ่งเสียงที่ได้ยินก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวแจนจะลองจำลองโดยเปิดเสียง noise ให้เข้ามา ดูว่าถ้าเปิดเสียง noise เข้ามาแล้วเนี่ยระดับพื้นฐานจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้นะคะแจนเปิดเสียงรบกวนแล้วนะคะ แล้วลองดูว่าเสียงที่ได้ยินตอนนี้อยู่ในการตัดเสียงนะ ในระดับพื้นฐานดูว่าได้ยินเสียงของแจนเนี่ยชัดหรือเปล่านะคะถ้าสมมติอยากเห็นความแตกต่างแจนจะลองปิดดูนะคะ ลองปิดแล้วนะคะ แต่อยู่ในระดับเดิมนะคะ ได้ยินความแตกต่างชัดเจนไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นอย่างแรกนะต่อมาค่ะ แบบปลอดภัยนะคะ ก็จะเอาไว้ใช้ในเสียงที่มีเสียงรบกวนเยอะๆ มันจะช่วยตัดเสียงพวกนั้นออกไปเลยนะคะ หรือถ้าอยากให้เสียงตอนถ่ายในห้องของเราเนี่ยมันเงียบกริบเลยนะคะ ก็สามารถใช้โหมดนี้ได้ด้วยเหมือนกัน พอเรากดปุ๊บเนี่ยมันจะเปลี่ยนสีตามไปด้วยค่ะ เหมือน DJI Mic 2 เลย ตอนนี้นะคะคือเสียงพูดของแจนในระดับปลอดภัย ซึ่งแจนยังไม่ได้เปิดขึ้นมานะเดี๋ยวลองเปิดนะคะ ตึ้ง จะได้ยินความแตกต่างนะคะ ระดับปลอดภัยเนี่ยก็จะเห็นว่าทุกอย่างค่อนข้างเงียบเลยทีเดียว เดี๋ยวแจนจะจำลองให้ดูอีกทีนะคะว่าในระดับปลอดภัยแล้วแจนเปิด noise cancelling ไว้เนี่ยจะเป็นยังไงค่ะเปิด noise เข้ามา ตอนนี้นะคะก็มีเสียงดังรอบๆแจนเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ เหมือนนั่งอยู่ในคาเฟ่เดินอยู่ริมถนนนะคะ แล้วตอนนี้ก็เปิดโหมดการตัดเสียงระดับปลอดภัยนะคะ ซึ่งก็น่าจะตัดเสียงข้างนอกได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยแหละ แต่ถ้าแจนปิดล่ะ ถ้าปิดนะคะ อันนี้ก็คือการปิดแล้วไม่มีการใช้งานอะไรเลย ลองดูซิว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ได้ยินเสียงแบบ ข้างนอกชัดไหม เห็นความต่างชัดเจนหรือเปล่าค่ะ โอเค ปิดก่อน ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า ถ้าสมมุติว่ามีการก่อสร้างอยู่ข้างๆ แบบมีเสียงสว่านยิงเนี่ย ถ้าอยู่ในระดับปลอดภัยเนี่ย มันจะเป็นยังไงค่ะ พร้อมปึ้ง โอเค ตอนนี้นะคะ อยู่ในระดับปลอดภัย ซึ่งเปิด noise cancelling ไว้ เดี๋ยวจะกดไปด้วย แล้วก็ค่อยๆพูดไปด้วยนะคะทำหลายอย่างพร้อมกันมากอ่ะอันนี้คือยังไม่ได้กดแรงสุดนะคะ เสียงที่ได้ยินเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าแจนกดสุดเลย ตอนนี้นะคะ เสียงที่ได้ยินเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้อยู่ในระดับปลอดภัยนะคะ ซึ่งเปิด noise cancelling ไว้นะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ความแตกต่าง ถ้าสมมุติแจนปิดไปเลย ไม่ได้เปิด noise cancelling เนี่ย ได้ยินความแตกต่างชัดเจนหรือเปล่านะคะ ซึ่งตอนนี้เขากำลังก่อสร้างไปเรื่อยๆเหมือนเดิมเลย แต่ว่าแจนเนี่ยไม่ได้เปิด noise cancelling แล้วนะคะ ปิดแล้วเปิดให้ดูเพื่อให้ทุกคนได้เห็นความแตกต่างค่ะ แตกต่างไหม เรื่องของความเสถียรบ้างนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้นะคะ สามารถส่งสัญญาณได้ไกลนะคะ ในบริเวณ 400 เมตรไปเลย โอ้โหเวอร์ขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เอาจริงแค่ 200 เมตรอะครั้งนั้นที่จะลองอะคือต้องบอกว่ามันเพียงพอแล้วอะนึกออกปะบางทีเราไม่ได้ใช้ถึง 200 เมตรแน่นอนอะเราก็จะอยู่กับตากล้องประมาณนี้นึกออกปะ200 เมตรบางทีตัวเราจิ๋วแค่นี้แล้ว เรื่องของความเสถียรจันบอกได้เลยว่า มันอาจจะไม่ถึงระยะที่เขาเคลมคือ 400 เมตร แต่ว่าแตะ 300 ไปปลายๆแน่นอนนะคะ แต่ก็ในความเป็นจริงถ้าเราใช้อัดวิดีโอ อัดเสียงของเราทำ Vlog หรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอในสตูดิโอเนี่ยไม่มีทางถึง 400 เมตรแน่นอนค่ะ ก็ถือว่าทำได้ดีนะคะ ส่วนตัวของแจนรู้สึกว่าเสียงที่ได้เนี่ยมีความชัดเจนนะเนี่ยก็เหมือนทุกคนได้ยินเสียงแจนนะคะ มันดึงเสียงที่เราพูดเนี่ยให้ชัดขึ้นด้วย แต่เนื้อเสียงที่ได้เนี่ยอาจจะไม่ได้มีความเป็นธรรมชาติขนาดนั้นเนาะเพราะว่า noise มันเยอะมันก็จะพยายามดันเสียงเราให้ชัดแหละ แต่ว่าถือว่าโอเคทำให้เราสามารถดูคลิปได้ชัด เสียงคนพูดชัดเจน เสียงน้อยตัดออกไปถือว่าโอเคแล้วนะคะ นอกจากเสียงรบกวนนะคะ เราสามารถกดปุ่มจับคู่นะหรือตัวลิงก์นะคะ ตัวรับสัญญาณ 2 ครั้งด้วยกัน เพื่อเปลี่ยนการเก็บเสียงแบบ mono มาเป็นสเตอริโอได้ด้วยเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะไปแก้ผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ ซึ่งตอนนี้แจนใช้แบบ mono อยู่นะคะเดี๋ยวจะลองกด 2 ทีนะคะ โอเค ตอนนี้กด 2 ทีเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องตากล้องกดให้เพราะเราใช้ของนี้ถ่ายจริง ๆ เลยนะ คือทดสอบตอนนี้อาจจะเห็นไม่ได้ชัดเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆสเตอริโอนะคะเขาเอาไว้สำหรับการที่เราสัมภาษณ์ 2 คนใช่ไหมมันจะได้แยก track เสียงของ 2 คนแบบชัดเจนเลยนะคะ แต่ว่าแจนมีคนเดียวไง ตอนนี้ก็คือเสียงแจนก็จากฝั่งเดียวนะคะ ไม่ได้ตัดต่อทำเสียงไม่ดีนะทุกคน อันนี้คือการทดสอบสเตอริโอนะคะ เสียงแจนก็จะออกฝั่งเดียวค่ะ เราจะกลับเข้ามาสู่ mono นะคะ เพราะว่าทุกคนจะได้ยินเสียงที่มันเท่ากันละกัน โอเค นี่กลับมาสู่ mono แล้วนะคะ ก็เป็นเสียงที่ได้ยินค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ตรงหน้าแอปเนี่ยเขามีให้เลือกการตั้งค่าอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อย่างอันแรกคือ safety track นะคะ มันจะช่วย save backup track เอาไว้นะคะ เผื่อ main track มีปัญหา เขาบอกว่าตัวนี้จะสามารถใช้ได้ใน mono mode อย่างเดียวนะคะ สมมุติว่าวันนี้เราไปสัมภาษณ์อีกคนหนึ่งใช่ไหม แล้วเราลืมเปลี่ยนเป็นสเตอริโอเพื่อที่จะแยกเสียงซ้ายขวา เราทำเป็น mono ไว้ เสียงมันก็จะ mix กันใช่ไหม แต่เนี้ยเขาบอกว่ามันจะสามารถช่วยได้ใน post production ในการแยก 2 ลายเสียง ต่อมานะคะก็คือ low cut ค่ะ เป็นการตัดเสียงต่ำทิ้งนะคะ จะทำให้เสียงเราเนี่ยมีความเคลียร์ชัดมากยิ่งขึ้น น่าฟังมากขึ้นนะคะ แล้วก็เหมาะกับการทำ vlog นะคะ การเล่าเรื่องนะคะ อะไรแบบนี้คุณก็สามารถพูดได้เลย ไม่ต้องมาปรับแก้เสียงทีหลังเลยนะคะ และอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะที่น่าสนใจนะคะ ก็เรียกว่า clipping control มันคือการควบคุมการตัดเสียงนะคะ เพื่อป้องกันแบบบางทีเราพูดเสียงดังเกินไปแบบเกิน limit แล้วเนี่ยมันตัดเสียงรบกวนออกไปเลยใช่ไหมคะ ตัวนี้นะมันจะไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่าเราตั้งไว้ปุ๊บแล้วเราพูดดังเกิน limit ไปเนี่ย มันก็จะ balance นะคะ เสียงที่ดังเกินไปเนี่ยให้มันดูแบบมีมิติมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวแจนจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ การพูดเสียงดังแล้วก็เปิด clipping control กับพูดเสียงดังไม่เปิด clipping control ดูว่ามีความแตกต่างกันไหมคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ปิด clipping control เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ยินไหมคะ ฮัลโหล 1 2 3 4 ตอนนี้พูดเสียงดังมากเลยนะคะ ได้ยินไหมคะ ใกล้ปากมากๆเลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวจะลองเปิด clipping control ดูนะคะ แล้วก็จะเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้นะคะ เปิด clipping control แล้วนะคะ ได้ยินเสียงจันชัดไหมคะ จันพยายามแบบว่าพูดใกล้ปากบ้างบางทีนะคะ แล้วก็พูดเสียงดังมากๆเลยนะคะ เหนื่อยขนาดนี้ ฮัลโหล 1 2 3 4 ได้ยินเสียงไหมคะ นี่นะคะ แตกต่างไหมคะ สมมุติว่าเราเปิดอยู่แล้วเราก็พูดเสียงดังเกินไปนะคะ อย่างตอนนี้นะคะ ก็พูดเสียงเบาๆอยู่แล้วก็พูดเสียงดังมากๆเลยค่ะ ในส่วนของ clipping control นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ มีความแตกต่างบ้างไหมคะ พอแล้วแหละเนาะ ทุกคนน่าจะหนวกหูเสียงแจนแล้วแจนว่า อันนี้นะ ถามแจนว่ามันเหมาะกับตอนไหน คือบางทีเราไปงานอีเวนต์ใช่ไหมเราก็ต้องพูดแข่งกับคนที่กำลังพูดอยู่ แล้วก็ต้องตะโกนของเราให้เสียงดังเพื่อทุกคนจะได้ยินเสียงเรานะคะ หรือแบบบางทีเราถือไมค์ใกล้ปากของเรามากเกินไป มันก็จะมีเสียง อะไรอย่างเงี้ยออกมานะคะ มันก็จะแบบช่วยให้เรามีความเนียนมากยิ่งขึ้น โอเคค่ะ เท่าที่ทดสอบมาเมื่อกี้นะคะ น้องช่างภาพบอกเลยว่าเห็นความแตกต่างชัดเจน เพราะว่าถ้าไม่เปิด clipping control เนี่ย เสียงแจนคือแสบหูเขามากเลย เขารู้สึกว่ามันแบบหนวกหูมาก โวยวายอะไรอยู่ได้พี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติเปิด clipping control แล้วเนี่ย เสียงที่มันดังมันพีคไปนะคะ คือเสียงมันจะไม่แตก มันจะไม่รู้สึกแสบหูขนาดนั้น ก็คือว่าง่ายๆเขา balance ให้แล้วละค่ะ ให้เรารู้สึกว่าฟังได้แหละ แต่พูดเบาๆหน่อยก็ดีกว่านะคะ อ่ะในส่วนของตัวรับสัญญาณนะคะ เราสามารถหมุนตัวกลมๆข้างบนนะคะ เพื่อปรับระดับเสียงได้ด้วย 5 ระดับด้วยกันค่ะ ก็เป็นการปรับแบบความดังความเบานะ ว่าคุณต้องการเอาไมค์อยู่ระดับไหน เช่นบางทีเนี่ยดังมากๆอย่างนี้ใช่ป่ะ เราก็อาจจะต้องปรับระดับของไมค์ แต่อย่าลืมนะ ถ้าคุณปรับไปสูงมากเท่าไหร่นะ เสียงรอบข้างเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเข้ามามากขึ้นด้วยเหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็ปรับก่อนแล้วก็ลองฟังดูว่าออกมาเป็นยังไงค่ะ ส่วนเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะ อะไรต่างๆ เขาทำมาให้เราเชื่อมต่อได้ครบทุกอุปกรณ์จริงๆนะคะ หลายๆ device เลยนะคะ จะลองหมดแล้วทั้งกล้องนะ เหมือนที่แจนกำลังถ่ายอยู่ก็สามารถทำได้ หรือถ้าจะสะดวกกว่านั้นนะคะ กล้องมือถือก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน เขามีหัว Type C อย่างที่แจนโชว์ให้ดูนะคะ แล้วก็แค่เอาตัวเนี้ยเสียบเข้าไปที่โทรศัพท์มือถือของเรา แล้วก็ใช้งานได้เลยความง่ายกว่านั้นก็คือบางทีเนี่ยเราตั้งโทรศัพท์มือถือกับขาตั้งกล้องใช่ไหมเราก็ไม่ได้อยากจะกด control ที่ตัวโทรศัพท์มือถือ เราสามารถกดไมค์ของเรานะ ปุ่มลิงก์เนี่ยปุ่มจับคู่ตัวเนี้ยเพื่อเป็นการกดปุ๊บมันก็จะ record คลิปวิดีโอในโทรศัพท์มือถือทันทีเลยนะคะ ก็จะสามารถใช้งานได้เลยง่ายมากๆนะคะ แต่ถ้าวันไหนนะลืมที่พกตัวรับสัญญาณมาใช่ปะพกมาแต่ไมค์ตัวเดียวก็ไม่เป็นไรนะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คุณภาพเสียงเนี่ยอาจจะ drop ลงมาเล็กน้อยเดี๋ยวจันเทียบให้ดู
อันนี้นะคะเป็นการทดสอบนะคะการเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือกับตัว DJI Mic Mini นะคะผ่านบลูทูธนะคะมาลองดูว่าเสียงที่ได้ยินอยู่นี้ชัดเจนฟังชัดเคลียร์หรือเปล่านะคะ นี่นะคะ ตัว Mic Mini นะคะ แล้วก็แจนพูดอยู่ในระดับนี้ ถ้าพูดออกมาไกลนิดนึงก็จะประมาณนี้นะคะ ฮัลโหล ลองฟังดูนะคะ เสียงชัดไหมคะ
ทีนี้ค่ะก็ต้องบอกว่าเรื่องของอุปกรณ์ DJI เนี่ยเขามีค่อนข้างเยอะแยะมากมายหลายประเภทเลยใช่ไหมคะเขาก็สร้าง Ecosystem เขามี DJI Osmo Audio มาด้วยนะ เพื่อทำให้แบบคุณภาพเสียงในการใช้งานกับทุกอุปกรณ์เนี่ยสามารถทำได้ค่อนข้างดี อย่าง DJI Mic Mini ตัวนี้นะคะคุณก็สามารถเชื่อมต่อกับตัว DJI Osmo หรือ DJI Action ได้เลย ซึ่งคุณภาพเสียงที่ได้เนี่ยก็จะเป็นระดับพรีเมียม
อันนี้นะคะเป็นการทดสอบนะคะ DJI Osmo Pocket นะคะที่ใช้ตัว DJI Mic Mini นะคะ ลองดูว่าเสียงที่ได้ยินเนี่ยชัดเจนหรือเปล่านะคะ ลองดูว่าคุณภาพเสียงโอเคไหมนะคะ
หรือแม้กระทั่งอีกตัวหนึ่งนะ Action ตัว Action เนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อได้ด้วยเหมือนกัน
อันนี้นะคะเป็นการทดสอบนะคะการเชื่อมต่อ DJI Mic Mini กับตัว Action 4 นะคะ เสียงที่ได้จากตัว Action 4 เนี่ยมาจากมินิตัวนี้เลยนะคะ ลองดูว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างค่ะ
เรื่องของประสิทธิภาพในการทำงานนะคะ ไมค์ตัวนี้เขาเคลมว่าสามารถใช้งานได้นาน 48 ชั่วโมงเลยพร้อมเคสนะ ถ้าคุณจะใช้ติดติดกัน 2 วันเนี่ยก็น่าจะพออยู่ แต่ถ้าสมมติว่าใช้อย่างแจนนะ ใช้แบบวันนี้มีถ่ายคลิปประมาณชั่วโมงนึง พรุ่งนี้มีอีกนิดหน่อยนะคะ 5 วันใช้งานได้ค่ะ ไม่ต้องชาร์จก็ได้ นอกจากนี้นะคะเขายังมีระบบเปิดปิดเครื่องอัตโนมัติด้วยนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ใช้งาน 15 นาทีเนี่ยมันก็จะปิดให้อัตโนมัติเลย ส่วนอีกอันนึงนะคะ คือถ้าสมมติว่ากล้องเปิดไมค์ก็จะเปิดไปด้วยนะคะ ถ้ากล้องปิดไมค์ก็จะปิดไปด้วยเหมือนกันจันว่าอันนี้เป็นโหมดที่ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราถ่ายเสร็จแต่ปิดกล้อง <laughs> แต่เราลืมปิดไมค์อ่ะมันก็จะได้แบตไม่หมดนะคะ ก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ ส่วนตัวของแจนนะคะ คิดว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยเหมาะกับงานหลายแบบมากๆเลย ทั้งคนที่กำลังเริ่มต้นทำงานสายคอนเทนต์นะคะ หรือคนที่ทำงานสายนี้อยู่แล้ว ต้องการอุปกรณ์ที่คล่องตัว ไม่ต้องพกเยอะ ตัวนี้คือตอบโจทย์สุดๆเลย เพราะว่ามันเล็กมากจริงๆ แล้วมันก็เบามากๆ สามารถใช้งานได้สะดวกพกพาง่าย
สำหรับตัวเซตนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 5,160 บาทค่ะ แต่ถ้าสมมุติเป็นเซตไมค์ตัวเดียวนะ ราคาจะอยู่ที่ 2,580 บาทค่ะ แต่ถ้าคุณอยากซื้อแยกนะ ตัวไมค์สีขาวเนี่ยจะขายตัวละ 1,560 บาทค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ สามารถหาซื้อได้แล้วนะคะที่ DJI Experience Store ทุกสาขาเลย
สิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องแชร์ให้ทุกคนรู้ไว้ก็คือพอมันมินิลงเนี่ยมันก็อาจจะมีการตัดนะคะฟังก์ชันการใช้งานบางส่วนออกไปด้วยเหมือนกัน อย่างตัว DJI Mic 2 เนี่ยโหมดที่ฉันชอบมากๆ คือการที่มันสามารถบันทึกเสียงได้ลงมาในตัวของมันเอง เนื่องจากแบบไซส์มันก็ใหญ่เนาะดังนั้นเนี่ยมันก็เก็บได้ แต่ตัวเนี้ยพอไซส์มันเล็กลง ฟังก์ชันนี้ก็จะหายไปนะ ดังนั้นคุณจะไม่สามารถบันทึกเสียงของตัวเองเนี่ยเพื่อ save ไว้ในตัวนี้ได้ด้วยเหมือนกันอ่ะเอาเป็นว่าใครกำลังมองหาไมโครโฟนนะคะที่ไซส์เล็กพกพาง่ายสะดวกสบายต่อการถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ก็สามารถดูตัวนี้ประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้ออุปกรณ์ละกัน ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แจแล้วก็ทีมงาน ceemeagain ทุกคนด้วยนะคะ